ฮัลโหล DiSaurDecks Review อีกแล้วค่ะ <laughs> โอเค วันนี้ เดี๋ยวมาแกะ ไพ่ KITTYCORN กันดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นสำรับของ DECKSTINY นะคะ คือ สำนักพิมพ์นี้เนี่ย ก็ มีไพ่ออกมาเยอะอะ หลายสำรับเหมือนกันอะของสำนักพิมพ์นี้ ซึ่งเราตามเก็บไม่ทัน <laughs> ทุกคน เพราะว่า หลังๆก็เลยแบบเลือกซื้อที่ชอบอะตัวนี้ก็จะเป็น KittyCorn นะคะ ก็จะเป็น feeling แบบ คิตตี้ก็เป็นแมวอะเนาะ แล้วก็ corn นี่น่าจะมาจากยูนิคอร์นอะ อันนี้เราก็เป็นสำหรับที่ 919 นะคะ ก็จะเป็นแบบ เลข lucky number ของเราเอง คิดอะไรไม่ออกก็ 919 ไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาแกะกันเลย ตัวนี้น่าจะออกมาสักพักแล้วนะ จนแบบตอนนี้ไม่รู้ว่า ไพ่เขาออกไปถึงไหนแล้วอะคือเหมือนแบบ ออกบ่อยมาก ออกบ่อยจริงๆ โอ๊ย แกะไม่ออก ทำไงดี อ๋อ มันมี ตรงนี้ว่ะ โอเค แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย คือแบบถ้าใครสนใจไพ่ของสำนักพิมพ์นี้อ่ะ ลองไปส่องดู ในเพจอ่ะ คือจะพบว่าแบบมีเยอะมาก อันนี้นะคะ ก็จะเป็น ใบ cer ว่า อันเนี้ยเนี่ย ไพ่สำรับนี้ที่เรามีเนี่ย มันเป็นของแท้นะ ก็จะเป็นแบบ number 919 นะคะ ตัวนี้ก็เป็น copy no copy number ก็ 919 จาก 1,000 สำรับ ก็จะบอกชื่อ ของคนที่ทำ artwork แล้วก็ artist นี่นะคะ ก็ตามนี้ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไป search ดูที่ DECKSTINY โอเค เรามาดูไพ่ทีละใบกันเลยดีกว่า ข้างในก็จะเป็นแบบไม่มีคู่มือนะ ก็จะมีไพ่ มีใบ cer แล้วก็มีตัวเนี้ยกันไม่ให้แบบมันกระแทก อ้าว อะไรเนี่ย ทำไมมี ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 79 ใบนะคะ ไพ่ 79 ใบก็จะเป็นแบบ Rider Waite Rider Waite 1 ใบ แล้วไม่แน่ใจว่า มีไพ่ พิเศษเพิ่มหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นไพ่ใบเปิดใบปิดก็จะเป็น อย่างเงี้ย โอเคมาดูไพ่ทีละใบกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นไพ่ The Fool ค่ะแล้วแบบ ขอบเขาก็จะเป็นขอบสีขาวใช่ไหมกระดาษก็จะเป็นกระดาษแบบ หนาๆน่ะแล้วก็ มันจะเป็นแบบ เนื้อไม่ได้มันอะทุกคนเห็นไหมเห็นใช่ไหมว่าแบบว่ามันจะเป็นแบบขีดตารางอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะให้เนื้อสัมผัสอีกแบบนึงอะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะแบบแล้วแต่ใครชอบเลยนะว่าแบบว่าชอบแบบไหนอะไรเงี้ยบางคนอาจจะชอบแบบเนื้อแมทเนื้อ ซาตินใช่ไหม แล้วก็ คือมันมีกระดาษแบบหลายรูปแบบมากสำหรับเราอะเราไม่ติดเรารู้สึกว่า มันพอมีหลายๆแบบมันก็แก้เบื่อได้ดีอะ โอเคตัวนี้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ The Magician High Priestess ตัวนี้เป็น Empress ค่ะ The Emperor The Emperor ก็จะแบบหน้าตา เคร่งขรึมหน่อย The Hierophant นะคะ อันนี้เป็น The Lovers The Chariot ค่ะ ก็จะเป็นแบบมีน้องสฟิงค์ สีฟ้ากับสีชมพู อันนี้เป็น Strength ค่ะ Hermit เอ้ยแต่แปลกที่แบบ Hermit ของสำรับนี้มันจะให้ feel แบบเหน็บหนาวโดดเดี่ยวอะเหมือนแบบว่า เหมือนมันเป็น feel แบบ เราถูก force ให้มาอยู่คนเดียวเพื่อที่ว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างอะนึกออกไหมคือ Hermit บางสำรับอะมันจะเป็นเหมือนแบบว่าเราแยกตัวออกมาอยู่คนเดียวเพื่อที่จะแบบ เรียนรู้อะไรบางอย่างเอง คือเราไม่ได้เป็นทุกข์กับการที่แบบเราอยู่คนเดียว ไม่ได้เป็นทุกข์กับการที่เราอยู่ในสถานการณ์นี้อะแต่สำหรับเนี้ยมันจะเป็น feel แบบ ความโดดเดี่ยวเนี่ยมันช่างหนาวเหน็บอะ อันนี้เป็นWheel of Fortune ค่ะ ก็จะเป็น Wheel of Fortune ที่แบบดูสดใสสดใสพาสเทลอะ อันนี้เป็น Justice แฮงเหมียว แมวถูกแขวน อันนี้ก็จะเป็น Death ค่ะ Temperance Devil Devil ยังดูเป็นแบบพาสเทลไม่น่ากลัว น่ารักดี ตัวนี้เป็น Tower ค่ะ อันนี้เป็น The Star นี่แบบ ดาวน่ารัก อันนี้ไพ่ The Moon ค่ะ เป็น The Moon ที่ไม่ได้รู้สึกถึงความ แบบ เย็นชาหรือว่าความแบบว่า ความกังวลหรือความรู้สึกไม่ดีอะแต่มันเป็น The Moon แบบ ที่ มันเป็นแบบความรู้สึกที่ว่า สมมุติว่าเราคิดถึงใครบางคนแบบ เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้อง มาคิดถึงเราเหมือนกัน แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกที่แบบว่า คิดถึงอะ เป็นความรู้สึกดีๆ ที่คิดถึง คือเรารู้สึกว่ามันไม่ได้หม่นอะ ไพ่ใบเนี้ย คือสำหรับแบบ The Moon บางสำรับมันจะแบบหม่นออกมาเลย energy มันจะหม่นออกมาเลย ว่าแบบว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราคิดถึงเขาแต่เราทำอะไรไม่ได้อะ แต่อันนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าคิดถึง ถึงจะทำอะไร ได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าแค่เราได้คิดถึงเขาได้ส่ง energy ดีๆให้เขา เราก็รู้สึกแฮปปี้แล้วอะ อันนี้เป็น The Sun ค่ะ ก็เป็นแบบ feeling ความชัดเจน ความแบบ อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่ใบเนี้ยเรารู้สึกว่า The Sun มันก็ร้อนๆอยู่นะ คือมันไม่ได้แบบ อบอุ่นแบบ แดดยามเช้าอะ แต่อันนี้มันเป็นแดดตอน 11 โมงอะ ประมาณนั้น นี่ก็เป็น Judgment ค่ะ The World อันนี้เป็นไพ่พิเศษนะคะ เป็น Happy มาที่ Suit of Wands กันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไพ่ Ace of Wands เอ้ย Two of Wands ไปไหนอะ ทำไมเป็น Ace แล้วก็ Three เลย เขาน่าจะสลับกัน เดี๋ยว ตัวนี้เป็น Two of Wands Three of Wands ค่ะ เดี๋ยวเราต้องดึงออกมาเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าไพ่มันครบไหม อันนี้เป็น Four of Wands นะคะ Four of Wands ที่แบบเขินๆกันเนาะ feeling ข้าวใหม่ปลามันมาก แบบ เพิ่งจีบกัน เพิ่งได้เป็นแฟนกันใหม่ๆ หรือว่าเพิ่งแต่งงานใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย ยังเขินๆกันอยู่ อันนี้เป็น Five of Wands ค่ะ ก็จะเป็นแบบตีกัน ตีกัน ตีกัน <laughs> เหมือนแบบมันตีกันจริงๆอะไพ่ใบเนี้ย อันนี้เป็น Six of Wands ค่ะ ก็จะเป็นแบบความสำเร็จ การแบบแฮปปี้ เฉลิมฉลอง อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ Seven of Wands น้องแสดง อารมณ์ได้เยอะดีเนาะ หน้าตาน้องอะ อันนี้เป็น Ace of Wands ค่ะ ก็จะเป็นแบบ การ เขาเรียกว่าอะไรอะ การ อะไรที่มันแบบเร็วๆอะ การสื่อสารอะไรพวกเนี้ยก็ได้ อันนี้เป็น Nine of Wands ค่ะ เป็น Nine of Wands ที่เหมือนน้องแกล้งเจ็บเลยอะ <laughs> มันเป็น Nine of Wands ที่ไม่ได้รู้สึกไม่ดีนะ มันเป็น Nine of Wands ที่รู้สึกว่าแบบ กั้นไว้เพราะว่า กั้นตัวเองไว้จากสิ่งภายนอก เพราะว่ารำคาญอะ อยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย อันนี้เป็น Ten of Wands ค่ะ ตัวนี้มาเป็น Page of Wands Knight of Wands Queen of Wands แล้วก็ใบนี้เป็น King of Wands ค่ะ ก็จะมีน้องกิ้งก่า ทีนี้เป็น Suit of Cups แล้วนะคะ ก็จะเป็น Ace of Cups Two of Cups Three of Cups Four of Cups น่าดื้อมาก Four of Cups แบบไม่เอา อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้น้องก็เป็น Five of Cups หางตกเลยอะ Six of Cups นี่ก็จะเป็น Seven of Cups นะคะ นี่ก็จะเป็น Ace of Cups Nine of Cups Ten of Cups ทีนี้ไพ่คอร์ดก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น Page of Cups นะคะ Knight of Cups Queen of Cups King of Cups ค่ะ ตัวนี้มาเป็น Suit of Swords กันแล้ว ก็จะเป็น Ace of Swords ค่ะ ความชัดเจน การตัดสินใจแล้ว อะไรเงี้ย Two of Swords แต่ Two of Swords อันนี้มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจเท่าไหร่นะ หมายถึงว่าแบบมันไม่ได้รู้สึกหม่น ไม่ได้รู้สึกแย่อะ มันเป็นแค่เหมือนแบบว่าเรารอที่จะตัดสินใจ รออะไรบางอย่างเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เราสามารถตัดสินใจได้อะไรเงี้ย อันนี้ Three of Swords ค่ะ ดูหัวใจยังเป็นพาสเทลเลยอะ สมความเป็นแบบน้องพาสเทลมาก ตัวนี้เป็น Four of Swords ค่ะ Four of Swords คือทุกอย่างมันทึมไปหมดใช่ไหม ก็ยังมีความพาสเทลตรงเนี้ย ตรงกระจกสี อันนี้ก็เป็น Five of Swords เป็น Five of Swords ที่รู้สึกว่าแบบเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะ เหมือนปกติ Five of Swords มันจะเป็นเหมือนแบบว่า เราทำทั้งๆที่เราก็รู้แหละว่ามันอาจจะแบบทำให้เราสูญเสียหรือทำให้เราแบบรู้สึกแย่ทีหลัง แต่ Five of Swords ของหลายๆสำรับอะมันจะเป็นฟีลแบบว่า ก็รู้แต่ว่าก็แล้วจะทำไมอะแต่อันเนี้ยก็คือเหมือนรู้ว่าตัวเองทำลงไปแล้วมันสูญเสียแล้วก็แบบมาเสียใจทีหลังอะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไง เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับผลของการกระทำของตัวเองอะเห็นไหมก็ต้องมาเก็บดาบอยู่คนเดียวคนอื่นก็ไปหมดแล้วอะไรเงี้ย นี่เป็น Six of Swords ค่ะ Seven of Swords Seven of Swords ดูหน้าเขาก็แบบเจ้าเล่ห์มาก อันนี้เป็น Eight of Swords ค่ะ Nine of Swords เหมือนแบบตื่นขึ้นมาเพราะว่าฝันร้าย แล้วก็ตัวนี้เป็น Ten of Swords ค่ะ อันนี้เป็น Page of Swords Page of Swords ตัวนี้ มันเป็น feeling เหมือนแบบว่า เด็กน้อยเพิ่งเข้าไปฝึกทหารเลยเนาะมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเขาแบบ เป็นคนที่ออกมาสอดแนม สถานการณ์สองสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะแต่มันเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเด็กที่กำลังเรียนรู้ที่จะ แบบ เป็นเด็กที่กำลังเรียนรู้อ่ะ คือเหมือนแบบว่าเรียนรู้อย่างเช่นแบบ เป็นเด็กน้อยที่เพิ่งเข้าโรงเรียนที่คนที่เพิ่งทำงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบกำลังเรียนรู้ว่าเราควรจะทำอะไรยังไงมันถึงจะถูกต้องตามตรรกะที่ชาวบ้านเขาทำกันอะนึกออกไหมคือคำว่าแบบตามตรรกะที่ชาวบ้านเขาทำก็คือสิ่งที่มันดีสิ่งที่ชาวบ้านเขาแบบ ทำกันเพราะว่ามันดีอะ ตามหลักตรรกะเหตุผลอะ มันยังไม่ใช่ว่าแบบเราทำเพราะว่าแบบเราใช้ใจหรือว่าเราอะไรแบบนั้นอะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบ เราเริ่มทำเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตามสิ่งที่ชาวบ้านเขาทำกันมาก่อนซึ่งจริงๆแล้วอะมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องผ่าน stage นั้นกันมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า ถ้าในเมื่อมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้จักอะ เราก็ต้องดูคนที่เขาทำมาก่อนว่ามันเป็นแบบไหนหรือว่าแบบการเรียนรู้จากสิ่งที่ชาวบ้านเขาทำว่ามัน work ไม่ work อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า บางอย่างที่เขา ทำแล้วไม่ work เราทำแล้วเราอาจจะ work ก็ได้อะประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนแบบมันเป็นช่วงที่เรา กำลังเรียนรู้ก่อนว่า มันมีวิธีการแบบไหนแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น Knight of Swords ค่ะคือแบบพอเริ่มเรียนรู้พอเริ่มรู้แล้วว่า มันมีวิธีการแบบไหนบ้างมันก็ถึงตอนที่เราจะต้อง action และตอนที่เราจะต้องลองลงมือทำดูแลว่า มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Queen of Swords นะคะ ก็จะดูไม่ดุเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เป็น King of Swords คนที่รู้แหละว่าแบบเราควรจะทำอะไรยังไงให้มันสมดุลอะไรเงี้ยให้มันแบบถูกต้อง ตามตรรกะที่แบบมันจะโอเคอะ ตัวนี้ก็จะเป็น Suit of Pentacles แล้วค่ะก็จะเป็นเหรียญอันนี้ก็จะเป็น Ace of Pentacles Two of Pentacles การ balance สมดุลThree of Pentacles การร่วมมือร่วมใจอะไรเงี้ย Four of Pentacles ค่ะ Five of Pentacles อันนี้ก็จะเป็น Six of Pentacles เป็น Six of Pentacles ที่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันไม่สมดุล มัน ทำไมเขาถึง ให้เราทีหลังหรืออะไรแบบนี้นะ มันจะเป็นฟีลเหมือนแบบว่า โอเค คนนั้นได้ก่อน เดี๋ยวก็ถึงตาเราอะอะไรประมาณเนี้ย ตัวนี้เป็น Seven of Pentacles ค่ะ ก็เป็นแบบเหมือนสิ่งที่เรารอคอย สิ่งที่เราปลูกอะไรเงี้ย ก็รอเก็บเกี่ยว รอเวลาที่ดี ที่ถูกต้องอะไรเงี้ย ที่แบบมันโอเค รอเวลาที่ใช่อะ perfect timing ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็น Ace of Pentacles ก็จะเป็นการแบบมานะทุ่มเททำในสิ่งที่แบบ ที่จะสร้างงานสร้างเงินสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง ตัวนี้ก็จะเป็น Nine of Pentacles ค่ะ Ten of Pentacles Page of Pentacles Knight of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles สุดท้ายก็จะเป็น King of Pentacles ค่ะ โอเค เรามาลอง ดู energy ของไพ่สำหรับนี้ เฮ้ย เสียงเวลาสับไพ่อะ <laughs> ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นแบบขีดๆไง มันก็เลยแบบจะเป็นเสียงอะ ขอดูหน่อยไพ่มีอะไรอยากจะเล่าอยากจะบอกให้พวกเรา รู้กันไหมคะ มีอะไรที่มี message อะไรที่อยากบอกกันบ้างไหม ไพ่บอกว่า คือถ้าสมมุติว่า คุณกำลังรู้สึก ว่าจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างอะ ที่คุณรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นสิ่งที่ ควรที่จะทำ หรือไม่ควรที่จะทำอะ อย่างเช่นแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเป็นการที่จะต้องตัดใจจากใครบางคนหรือตัดใจจากสิ่งบางสิ่ง ซึ่งมันก็อาจจะทำให้คุณปวดใจนั่นแหละ กับการที่แบบยังคงที่จะมอบความรักหรือว่าทำสิ่งนั้นๆต่อไปด้วยความรักอะ ไพ่รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าไพ่อะอยากที่จะบอกให้คุณลอง คือถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังตัดสินใจไม่ได้อะ คุณปล่อยให้ตัวเองอยู่ ในภาวะที่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจตอนนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่มันขึ้นมา2ใบเนี้ยมันเหมือนแบบว่าบอกเราว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องรีบตัดสินใจ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ให้ตัวเองได้คำตอบเดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็ได้ นึกออกไหมเหมือนบางทีการที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้การที่คุณยังอยู่ใน status นี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่า หนึ่งคือคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะ ไปต่อ ในความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะต้องตัดสินใจในตอนนี้นึกออกไหม คือต่อให้ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือ จะไม่ไปต่อ ตัวคุณเองตอนนี้ยังไม่พร้อมอ่ะคุณ energy คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่า อาจจะรอคอยอะไรบางอย่าง รอคอย ข้อมูลอะไรบางอย่างที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อะ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำถ้าสมมุติว่าคนที่กำลัง มีคนที่มาดูคลิปจนถึงตอนนี้เนี่ยแล้วกำลังรู้สึกว่าติดขัดอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า เราควรที่จะต้องรีบตัดสินใจ เพราะถ้าเราตัดสินใจช้า มันจะมี ข้อเสีย1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ย ตามที่ เราเคยได้รับข้อมูล ได้รับสถิติจากชีวิตชาวบ้าน หรือว่าจากสิ่งที่ชาวบ้านเคยเจอมานึกออกไหม ซึ่งไพ่ก็เลยบอกว่า บางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำตาม สิ่งที่คนอื่นเขาทำกันมาขนาดนั้นน่ะ นึกออกปะเหมือนอย่างเช่นสมมุติว่า คุณกำลังเลือกที่จะตัดสินใจว่า คุณจะทำ สิ่งนี้ต่อไป เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณรักนะ คุณอยากที่จะทำมันต่อ แต่คนรอบข้างก็พยายามที่จะบอกคุณว่า มันไม่ดีหรอกให้คุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไพ่เลยขึ้นมาบอกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบทำไมคุณจะต้องเลือกที่จะปล่อยมือ จากสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณทำและแฮปปี้อ่ะคุณทำด้วยความรักอ่ะ แค่เพราะว่าคนอื่นบอกว่า มันไม่บูมหรอกมันไม่ work หรอกมัน ไปต่อไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าไพ่อ่ะ บอกเรา ด้วยข้อมูลที่ว่าด้วยคำที่บอกว่าแล้วคนพวกนั้นเขาเป็นใครอ่ะเขาถึงที่จะมาบอกให้เราทำแบบนั้นแบบนี้อ่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังตัดสินใจไม่ได้อ่ะคุณรอก่อนก็ได้ พอมันถึงเวลาที่ มันจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจแล้วจริงๆอ่ะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะไปต่อหรือจะหยุด เพราะงั้นถ้าสมมติว่าตอนนี้เป็นทุกข์กับการที่รู้สึกว่าตัวเองควรที่จะตัดสินใจแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ รอก่อนก็ได้ไม่เห็นต้องไปแบบ ฟังคนอื่นมากเลยว่า เราจะต้องรีบตัดสินใจภายในวันนี้พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงเนี้ย กับการที่แบบทำต่อไปอยู่หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลิกหรือจะไม่เลิกดีอ่ะ ก็ลองอยู่แบบนี้ไปก่อน แล้วสุดท้ายแล้ววันหนึ่ง ที่เราจำเป็นที่จะต้องเลือกจริงๆอ่ะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ประมาณนี้นะคะ โอเค สำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันเป็นไพ่ที่เหมือนเขาจะแบบ สดใสโลกสวยอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เขาพยายามที่จะสื่อที่จะบอกเราแต่ละอย่างมันค่อนข้างลึกซึ้งนะ คือ เขาก็จะเป็นไพ่ที่แบบว่า energy ค่อนข้างดี แล้วก็ สีสันสดใส แล้วก็น่ารักอะสำหรับเราเรารู้สึกว่าเขาน่ารัก แล้วก็ เหมือน เขาแสดงอารมณ์ผ่านตัวละคร ผ่านหน้าของตัวละคร ในไพ่แต่ละใบออกมาได้ค่อนข้างชัดอะแล้วก็ ถ้าสำหรับคนที่รู้สึกว่า คุณยังเป็นมือใหม่ในการอ่านไพ่อะไรอย่างเงี้ย ไพ่สำรับเนี้ยเขาค่อนข้างอิงกับใน Rider Waite ดังนั้น มันไม่ยาก อ่านไม่ยาก ต่อให้คุณจะเป็นมือใหม่หรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่ปัญหา เราเลยคิดว่ามันเหมาะสำหรับทั้งคนที่แบบเป็นมือใหม่ หรือสำหรับคนที่รู้สึกว่าอ่านไพ่คล่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค เนี่ยแหละประมาณนี้ คือถ้าใครสนใจก็นะคะ สามารถ ไปดูได้ที่ DECKSTINY ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขายังมีขายอยู่หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะยังมีแหละ ลองไปดู นะคะ ก็เดี๋ยวจบการรีวิว ไพ่สำหรับนี้ ไป แค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย